เมนูวันนี้นะคะ ไข่เจียวโหระพา กับมีเบคอนหมูใส่ด้านบนค่ะ เราตีไข่ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า เมนูนี้ง่ายๆ อร่อยเด็ดมากค่ะ เมนูง่ายๆ ไปกับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ไข่ น้ำ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ซอยพริกเป็นชิ้นบางๆ ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบปลาร้าก็ปรุงรสด้วยรสดีหรือว่าซอสตามชอบนะคะ กระทะเริ่มร้อนเติมน้ำมันค่ะ เหมือนเดิมนะคะทุกคนที่ติดตามช่องคนอีสานอาหารบ้านๆ กับมาดามบ้านนาสวีเดน น้ำมันที่บ้านนี้ไม่ใช่น้ำมันทอดกรอบค่ะ มันเป็นน้ำมันสำหรับทำอาหาร <laughs> แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อน้ำมันทอดกรอบเลยพี่น้อง ปล่อยให้กระทะร้อนๆ ก่อนนะคะ เบคอนเราทอดสุกแล้วค่ะ เอาไว้แค่โรยหน้าไข่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในไข่ไม่ต้องใส่หัวหอมอะไรใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าเราจะปรุงรสแล้วก็เอากลิ่นของโหระพาเป็นหลักนะคะ ร้อนยัง มันก็จะร้อนแบบนี้นะคะ แบบร้อนไม่ซู่ซ่าค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย ไข่สองใบเป็นอาหารที่วันจะเอาไปกินที่ทำงานวันนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่เบคอนโรยลงไปเลยนะคะ ใส่โหระพาไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็พริกแดงค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ นี่น่าทานไหมคะ ไข่เจียวโหระพาของเราค่ะ เมนูง่ายๆ ที่อร่อยมากทุกคน สำหรับคนที่ชอบทานไข่นะคะ มันก็จะมีความหลากหลาย เขาเรียกว่าใน texture ของไข่ค่ะ รสชาติของไข่เจียวที่ไม่ซ้ำซากนะคะ ทีนี้เราก็รอกลับไข่กลับด้านค่ะ เป็นแม่บ้านที่ไม่มีฝีมือในการกลับด้านไข่นะคะ พังทุกวันทุกคนเนี่ย ปล่อยให้เดือดเดือดสุกๆไปก่อนนะคะ เมนูง่ายๆที่อยากให้ลองกันจ้า เหลืองแล้วนะคะ มาดูฝีมือการกลับไข่ของมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ รอบนี้รอดนะ นี่ รอดรอดรอด รอด รอบนี้รอดนะคะ เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เมนู 3 นาทีเสร็จนะคะ ก็เอาให้เป็นเหลืองๆเกรียมๆแบบนี้เลยค่ะ เมนูวันนี้วันจะใส่กล่องไปทานเป็นข้าวกลางวันเลยนะคะ ไม่ได้เทให้ดูบนจานค่ะทุกคน แต่น่ากินมากรับรอง เราก็รอแค่อีกด้านหนึ่งเหลืองเท่านั้นค่ะ เหลืองกรอบนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปอบอีกรอบหนึ่งอยู่ดีค่ะทุกคน นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนจ๋า หวังว่าจะเป็นเมนูง่ายๆทำตามได้นะคะ ลองชิมเลยค่ะ ไข่เจียวโหระพาปรุงรสด้วยปลาร้าแซ่บเวอร์
Jag kan vara igen.
Nej, matpaket. Bara omelett. เสร็จแล้วค่ะ สามีมาแซวนะคะ วันนี้วันเลิกงานเย็น แล้วก็ตอนนี้จะ 3 ทุ่มอยู่แล้ว แกบอกว่ายังทำอาหารอยู่อีกเหรอเธอ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ข้าวกล่องก็นั่งนึกอยู่ว่าจะกินอะไรทุกคน ก็ได้เมนูง่ายๆค่ะ เพราะว่าได้โหระพาที่เราเอามาทำเมนูไข่ เอามาทำเมนูหอยนางรมนะคะ หอยทะเลก็เลยได้ไข่เจียวใบโหระพาไปด้วยเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เมนูผักป่าสวีเดนยังมีอีกเพียบเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พบกันใหม่ทุกเที่ยงตรง โดยประมาณตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ